เป็นกองทุนที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเรานะครับทุกคนนะครับเป็นผู้ใหญ่กำนันต้องได้นะครับนะนี่เหมือนตานใหญ่เบ้ยนะครับแกก็ได้นะครับจากวัดนะครับนี่เราก็ผมระดับอำเภอนะครับเราก็ถือว่าภูมิใจนะครับมีเกียรติตรงนี้นะครับ สิ่งที่ได้มานะครับถ้าเราทำมันก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใจจริงเลยนะครับถ้าเราทำแล้วมันจะเกิดนะครับ
ทางในการกำจัดปัญหาเรื่องของยาเสพติดให้หมดสิ้นไปด้วยการให้อภัยทางสังคม เพราะว่าการให้อภัยถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านเชื่อไหมคะว่า นอกจากนั้นแล้วยังให้ชุมชนนั้นเกิดความรักความสามัคคีความสมัครสมานเกื้อกูลกันภายในชุมชนนะคะจากการที่ท่านประธานกองทุนแม่ของบ้านไม้แดงนะคะได้ดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของตำบลท่าเรือทำให้เราได้เห็นถึงความรักความสามัคคีนะคะ